สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Art LifeStyle นะครับ ช่องพี่อาร์ตที่วันนี้เราจะมานำเสนอการปั้นนะฮะ เจ้า e coupe w สอง สาม แปด เรียกว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ก่อนเขาจะเปลี่ยนเป็น ซี แอล อี ซึ่งคันนี้นั้นเนี่ยเป็นรถที่ปีค่อนข้างใหม่แล้วก็ไมล์เนี่ยประมาณ เก้าหมื่น กว่ายังไม่ถึงแสนกิโล ตัวรถเนี่ยมาถึงผมเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีครับ เพียงแต่ว่าจะมีปัญหากวนใจท่านเจ้าของรถที่แกระบุมาเลยว่าคุณอาร์ตไม่รู้รถมันมีเสียงอะไรไม่รู้เนี่ยมันลั่นอยู่แถวๆเนี้ยมันเหมือนคอนโซลลั่นเหมือนกระจกบานหน้าลั่นหรือเหมือนตัวหลังคา panoramic moonroof เนี่ยลั่นเพราะว่าเวลาที่มันรถมันบิดตัวหรือขึ้นเนินขึ้นลูกระนาดเนี่ยมันจะดังก๊อกแก๊กก๊อก คือลั่นน่ะลั่นดังแปะอะไอเราก็แบบ รับรถมาก็ขัดทดสอบดูคุณมันดังน่ากลัวกลัวจนแบบเฮ้ยกระจกมันจะแตกเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่นอกจากนี้แล้วเนี่ยอื่นๆน่ะก็ดูเหมือนจะโอเค ผมก็เลยจัดการครับขับไปที่ ที เอ็ม เอส Benz Service เพื่อไปเช็คทั้งหมด อันนี้เป็นไงบ้างครับ ไอเสียงแก๊กแก๊กแก๊กที่แบบแม่งเหมือนกระจกไม่ใช่กระจกเหรอ
ไม่ใช่ครับไอ้คานตัวนี้ครับมันมันคลายตัวครับมันลั่นครับ
มันลั่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
เวลาเราบิดรถมันบิดตัวไอเนี้ยมันลั่นมันชอบดังอยู่ครับพวกสองศูนย์ห้าสองหนึ่งสาม
อ๋อเหมือนสองจุดห้าด้วยใช่ไหมสองถึงสามก็ดัง
ใช่ครับ ใช่ครับที่มันมีคานค้ำตัวเนี้ยมันดังทุกคันเลยครับ
และตัวเครื่องตัวนี้ m สอง เจ็ด สี่ ที่อยู่ใน body พวกนี้ มันซ่อมบำรุงเหมือน สองศูนย์ห้าไหม
เหมือนกันครับบล็อกเดียวกัน
บล็อกเดียวกัน
ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับช่วงลงช่วงล่างใช้แบบเดียวกันหมดครับยกเว้นโช้คหน้าหลังที่มันเป็นรุ่นของมัน
อ๋อแต่ตัวปีนกปีนกเบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกันหมดครับ
ก็ดูแลง่าย
ปั๊มน้ำก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกัน
ไอ้ตัวนี้พวกชุดท่อลงท่อน้ำมีปัญหารั่วไหม
ท่อน้ำมันไม่ไม่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับพี่
ยังไม่ค่อยเจอใช่ไหมด้วยด้วยอายุไหม
ใช่ครับ ยังใหม่อยู่ครับยังไม่เท่าไหร่มันก็แล้วรถใช้เยอะก็อาจจะมีผุบ้างครับพวกท่อน้ำพวกเนี้ยตามสภาพครับพี่
ยังใหม่อยู่เนาะ อ่าพวกนี้ตามสภาพน้ำหงน้ำหายกระป๋องพักน้ำอ่าล้าว
ใช่ครับ พวกกระป๋องพวกท่อพลาสติกพวกเนี้ยครับพี่
แล้วตามสูตรปกติเนาะ
ใช่ครับพวกกระป๋องพวกท่อพลาสติกพวกนี้เป็นพลาสติกไงมันโดนความร้อนมันก็ผุไม่มีอะไรครับ
แล้วก็วันนี้เท่าที่เจอก็ตัวอินเตอร์ยังไม่ค่อยเจออะไรใช่ไหมอินเตอร์น้ำ
อินเตอร์ยากครับเสียยากใช่ครับ
ยากใช่ไหม
ผมไม่เคยเปลี่ยนเลย
หรอไม่เคยเปลี่ยนเลยใช่ไหม
นอกจากรถพวกอุบัติเหตุนั่นแหละอยู่
ก็เรียกว่าไม่
ก็มีของเหลวน้ำมันเกียร์
เอาเลยน้ำมันเกียร์อ่ะ
ดำ
reset ใหม่ทั้งหมด จริงๆเนี่ยตัวน้ำมันเครื่องเหลืออีกร้อยกว่าวันเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ดีกว่า
มันเกียร์ดำอยู่อะพี่
น้ำมันเกียร์ดำใช่ไหม
นะครับ
โอ้เออ reset ไปเลย แบตเตอรี่ดูแล้วใช่ไหม
สองครับได้อยู่พี่
อ๋อแบตเป็นยี่สิบสองค่ายังได้อยู่เนาะ
แบตแบตแพ้นี่สี่ปีอย่างต่ำ
สบายสบายหายห่วง
ยิ่งถ้ารถใช้ตลอดน่าจะได้ห้าปีอยู่ แต่ถ้าจอดก็ประมาณสามสี่ปี
วันนี้เรากลับมาพร้อมกับการ reset ของเหลวทั้งระบบเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องแล้วก็ไส้กรองต่างๆในรถรวมถึงถ่ายน้ำมันเบรกใหม่นั้นเบ็ดเสร็จจบไปที่ สามหมื่นสองพัน แปดร้อยห้าสิบ บาท เพราะนั่นแหละครับจากเท่าที่เช็คมาเนี่ยทางทีม S ก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรให้ทำเลยจริงๆ ส่วนตัวเสียงดังเนี่ยก็ยึดตัวคานค้ำโช้คหน้าเท่านั้นเองฮะ <laughs> เรื่องเงียบใครถ้าเกิดดังแบบนี้บ้างนะฮะอันนี้แหละเป็นจุดที่ จุดขำอ่ะ ซึ่งการแก้คานนี้นะครับไม่คิดตังค์นะครับคานไม่ฟรีโอ้โหโอ้แล้วพ่อถ้าไปที่อื่นไม่รู้จะโดนอย่างไรบ้างกับไอเสียงนี้นะฮะ แล้วก็หลังจากเช็คของเหลวใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับก็เลยออกไปแก้ปัญหาที่สองที่ผมรู้สึกได้เลยว่ามันน่ารำคาญมากคือระบบแอร์ฮะระบบแอร์เนี่ยขับแล้วมันก็มันก็เย็นนะมันไม่ใช่แบบร้อนคือมันก็มันเหมือนกับเป็นปกติดีเพียงแต่รู้สึกว่าขับไปแล้วเนี่ยข้างหน้านี่เย็นฉ่ำแขนเย็นเลยแต่พอถึงที่หมายลงมาเนี่ยทำไมเสื้อข้างหลังมันเปียกนะ ก็เลยเอาไปให้พี่เบนซ์คูเปอร์ออโต้เซอร์วิสตรงศรีนครินทร์ครับจัดการช่วยเช็คดูให้ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ก็หลังจากพี่เบนซ์เช็คแล้วนะพี่เป็นไงบ้างครับเบื้องต้น
ก็เบื้องต้นเช็คน้ำยานะครับ ดูดน้ำยาออกมา น้ำยาในระบบเนี่ยมีน้อยมีห้าร้อยยี่สิบกรัม ในระบบมันจะมีหกร้อยสามสิบกรัม
โอ้หายไปเป็นร้อยเลยพี่
ใช่ครับผมน้ำยาขาด
น้ำยาขาดก็อาจจะเป็นรั่ว
จะเช็คตู้รั่วฮะอาจจะตู้คอยเย็นรั่ว
โอเคงั้นฝากพี่เบนซ์ลื้อครับ
ครับ ได้ครับ
จากการขับมาแล้วเย็นหน้าแต่หลังเหงื่อออกนะฮะตอนนี้ก็เลยรู้แล้วว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ใช่ครับผม
สภาพเป็นไงพี่คันนี้
อันนี้เป็นที่ตะกัน เต็มเลย ระบบภายใน ที่เห็นกันเลยนี่คือไล่ออกมาเลยครับดูดู
โอ้โห
ภาพนี้ ดูขี้ตะกันนะครับ
น้ำมันคอมไอคันคเยนว่าเน่าแล้วนะ อันนี้โหดยิ่งกว่า แต่ประเด็นคือมันก็เย็นดีนะตอนที่ขับ คือถ้าเกิดคนที่ไม่จับประกันมากๆเนี่ยคือใช้งานทั่วๆไปก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรเลย แต่เพอถ้าเราสายแอร์ก็จะมารู้สึกได้พี่เบนซ์บอกเลยว่ามันผิดปกติตั้งแต่ต้น
ใช่ครับผมใช่ครับผมผิดปกติมันเย็นอาจจะเย็นไม่ฉ่ำอันนี้มีความเย็นแต่ว่าเย็นไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วแผงเป็นไงพี่ แผง
แผงแล้วครับนี่ดูฮะเห็นเลยครับ
นี่เนี่ย โอ้โหเนี่ยเดี๋ยว insert ให้ดูนะยับข้างในเนี่ยยับ กล้องเราโฟกัสได้ปะโฟกัสได้ปะ ได้เว้ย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 เออไม่เห็นหรอก <laughs> แต่ว่าอันเนี้ยคือยับเลย
ที่ตะกันเต็มข้างในเลยตัน
คือน้ำมันคอมดำมากตัวแผงเอ่อคอนเดนเซอร์เนี่ยขี้ตะกันเยอะมาก
ครับ
ท่อ ยับเยินมาก
ครับ
แล้วในตู้ในรถนะพี่
อ่าตู้นี้รั่วซึม อันนี้มีมีรั่วซึมครับผมรั่วซึมตรงจุดนี้รั่วออกมาตรงจุดจุดเนี่ย
ตู้มีรั่วใช่ไหมครับ อ๋อโอ้โหตรงนี้ที่มันรั่วใช่ไหม
มีจุดตัวใช่ใช่ฮะรั่วออกมาเป็นตามดเล็กๆครับผม
อ๋อ มันก็เลยทำให้น้ำยาแอร์ขาดไปด้วย
พร่องฮะอันนี้พร่องไปประมาณร้อยร้อยกว่ากรัม
เราก็การที่นั้นเราเช็คกันเนาะ
ใช่ครับ
ก็โดยรวมแล้วหนักไหมหนักกว่า
หนัก
ครบเลยนี่
หนักฮะเพราะว่าสมมติว่าคอมเนี่ยโอเคมันยังพอใช้ได้อยู่แต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่อีกนานเท่าไหร่ผมไม่รู้สองเดือนสามเดือน
แล้วเดี๋ยวมันร้อนลำบากแล้ว
ด้วย ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเราเปิดระบบมาแล้วรื้อมาแล้วก็ยกระบบไปดีกว่า
อันนี้สรุปก็คือเปลี่ยนคอมเปลี่ยนเอ
เปลี่ยนคอมเปลี่ยนแผงล้างระบ่บ
อคอนเดนเซอร์หน้าเปลี่ยนคอยล์เย็นในรถ
ใช่ครับ
ไล่ระบบ
ไล่ระบบล้างระบบใหม่หมดเลย
เราเปลี่ยนท่อใหม่ด้วยเหรอหรือเอาท่อไปกัด
ท่อท่อท่อเดิมฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมล้างภายในให้
เขาเดินแล้วไปกัดน้ำยาข้างในเอาให้มันสะอาดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็ไล่น้ำมันคอมใหม่อะไรใหม่ไล่น้ำยาใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับผม นี่ขนาดท่อล้างไล่ออกมายังสีกันเลย
ยังเขินเลยเนี่ย
ดำมากครับผมอันนี้ของท่ออันนี้ผมให้ดู
โอ้โห
อันนี้คือไล่จากท่อ
เนี่ยอ๋อนี่จากท่อเลยเหรอพี่
นี่นี่จะไล่จากท่อฮะท่อแอร์
ไม่ได้ไล่จากแผงใช่ไหม
ไม่จากแผงฮะอันนี้คือจากท่อนะครับ
โอ้นี่ท่อเนี่ยโหดขนาดนี้เลยเหรอพี่ นี่นี่ตะกันเนี่ยตะกัน
รถก็เบานะ ตะกันนะครับ
ตะกันดิ ดูดิ โอ้โห สรุปสุดท้ายนะครับคันนี้เนี่ยอาการของเขาคือตัวท่อนั้นตะกรันเยอะมากๆเรียกว่าทำให้ระบบนั้นมันตันแต่ว่ามันยังไม่ทันได้ตายเราเอามาเช็คเสียก่อนตัวคอยล์เย็นนั้นเริ่มรั่วซึมแล้วทำให้น้ำยาขาดไปด้วยในตัวดังนั้นจัดการรีเซ็ตทั้งหมดฮะในส่วนของคอมนั้นคาดว่าอีกไม่นานก็จะเสียเพราะดูจากสีน้ำมันคอมและเศษตะกรันที่อยู่ในระบบที่เราพยายามล้างออกมาแล้วนั้นเราไม่รู้เลยว่าในระบบของคอมแอร์นั้นมันเหลือตกค้างเท่าไหร่ตัดสินใจเปลี่ยนไปทั้งหมดนะฮะคันนี้เรียกว่าเปลี่ยนระบบแอร์เกือบยกชุดจบไปทั้งสิ้น สี่หมื่นแปดพันหกร้อย บาทถือว่าไม่ได้แพงเลยครับตอนนี้แอร์เย็นฉ่ำสบายใจฮะแต่สบายใจไม่หมดฮะผมยังคาใจอยู่เพราะว่าคันนี้เนี่ยมันวิ่ง เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน กิโลมันจะแสนโลแล้วเนี่ยมันทำแค่นี้ไม่ได้ฮะคือผมไม่ใช่โรคจิตนะครับเพียงแต่ว่าอายุเขามันถึงเวลาจะต้องซ่อมแล้ว ไอ้เราก็กลัวว่าจะส่งคืน เอฟ ซี ไปแล้วเดี๋ยวมันไปเสียอีกแบบขับไปอีกสัก สองสาม เดือนแล้วมันเสียเนี่ยมันจะดูไม่ดีก็เลยยกหูโทรคุยกับท่าน เอฟ ซี ครับว่าจะเอาอย่างไรดี ซึ่งหลังจากคุยกับท่าน เอฟ ซี เจ้าของรถแล้วเนี่ย แกก็บอกเองเลยว่าเฮ้ยพี่ถังน้ำมันเครื่องอ่ะไม่เอาทำให้มันแบบครบๆไปเลยผมจะได้สบายใจ ดังนั้นเนี่ยมันมาถึงการซ่อมแบบ pre-safe การซ่อมแบบ pre-safe คือมันถึงอายุที่จะต้องเปลี่ยนแต่มันยังไม่เสียนะฮะจะมีสองทางนะครับเพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวเสียค่อยเปลี่ยนก็ได้หรือถ้าเกิดในเคสนี้เปลี่ยนจุดที่มันควรจะต้องเสื่อมเสียตามอายุการใช้งานเปลี่ยนไปเลยแล้วใช้ไปยาวๆฮะซึ่งที่เรา pre-safe ได้จะมีดังนี้ครับอันดับแรกคือเรื่องของช่วงล่างครับช่วงล่างเนี่ยมันเป็นจุดที่เบื้องต้นเนี่ยเราตรวจสอบด้วยตาเปล่านะครับทางทีมก็ดูแล้วเนี่ยลูกหมากไม่แตกบูทไม่ฉีกมันยังใช้งานได้แต่ผมไปลองขับทดสอบเนี่ยมันเริ่มมีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักเบาๆไอเสียงประมาณนี้เนี่ยถ้าเกิดให้ช่างช่วงล่างเฉพาะทางมานั่งฟังให้เต็นท์รถมานั่งฟังนะฮะหรือผมมานั่งฟังด้วยนะอะโมนิดนึง มันจะพอได้ยินเสียงบ้าง แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าของรถทั่วๆไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินเสียง ก็เลยเอากลับไปที่ ที เอ็ม เอส Benz Service จัดการยกช่วงล่างรื้อออกมายกแพฮะ ก็จัดการไล่เปลี่ยนนะฮะปีกนกด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ทั้งปีกนกบนปีกนกล่างแขนเหล็ก แขนมีเนียม ทั้งซ้ายและขวาถอดโช้คอัพออกมาตรวจสอบเปลี่ยนยางว่าโช้คอัพเปลี่ยนยางกันฝุ่นเปลี่ยนยางกันกระแทก และพอจังหวะเราถอดช่วงล่างหน้าออกมาเนี่ยโชคดีมากๆครับที่ตัดสินใจรื้อช่วงล่าง เพราะเราพบว่า rack ด้านหน้าเนี่ยเริ่มมีอาการคลอนแล้วนะครับ อีกไม่นานอาจจะดังโอ้โหเรียบร้อยครับ จัดการยกส่งไปร้าน rack เพื่อที่จะ service ใหม่และส่งกลับมาประกอบที่ ที เอ็ม เอส ในส่วนของระบบเบรกนั้นเบื้องต้นรอบแรกเนี่ยเราตรวจสอบแล้วว่าผ้าเบรกยังหนาอยู่ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม แต่คราวนี้พอเรายกรื้อปีกนกทั้งหมดเนี่ยมีโอกาสได้ถอดล้อ จึงวัดหน้าจานเบรกแล้วพบว่าจานเบรกนั้นตกสเปคแล้วครับ ก็เลยเปลี่ยนจานเบรกหน้าไปด้วย ดังนั้นงวดนี้ฮะช่วงล่างยกทั้งระบบยกเว้นโช้คอัพนั้นจบไปแค่ แปดหมื่นสองพัน บาท ซึ่งราคานี้รวมซ่อม rack พวงมาลัยแล้วนะ จุดที่สองที่เรา pre-safe ได้เนี่ยคือปั๊มน้ำและวาล์วน้ำไฟฟ้าครับ ซึ่งพอมันเป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่ออกอาการให้เรารู้ล่วงหน้าได้เลยว่ามันจะเสียหรือยัง มันอยากเสียพรุ่งนี้เช้าตื่นมามันนอนตายคารถเลยครับ
อย่างปั๊มน้ำมันก็เป็นไฟฟ้า เวลามันเสียมันก็ เอาเรื่องอยู่ใช่
น็อกเลยไง อ่าน็อกเลย
ร้อยยี่สิบเลยพี่
สไลด์เลย
ใช่ ขับไม่ได้เลยครับ
และไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่หงุดหงิดมาก เพราะพอมันเสียปุ๊บเนี่ยระบบน้ำไม่เดินความร้อนขึ้นเพื่อนๆไม่สามารถจะขับรถได้ จะต้องขึ้นรถสไลด์ไปอู่เท่านั้นนะฮะด้วยอายุ หนึ่งแสน กิโล คาดว่าคงอีกไม่นานอ่ะอีกไม่หมื่นเต็มที่เลยแสนสองอีก สองหมื่นโลเดี๋ยวมันก็ตาย ท่านเจ้าของบอกว่าพี่อาร์ตเปลี่ยนไปเลยให้มันจบๆนะครับคันนี้ก็เลยสั่งเปลี่ยนปั๊มน้ำและวาล์วน้ำไฟฟ้าไปด้วย ซึ่งนอกจากปั๊มน้ำวาล์วน้ำแล้วนะฮะตัวชุดลูกรอกแล้วก็ชุดมูเล่ตัวตรงตัวตั้งแล้วก็สายพานนั้น reset ไปด้วยเลย เนื่องจากเป็นสินค้าที่ราคาไม่แพงและเป็นจุดที่ถ้ามันพังแล้วนั้นรถจะออกอาการไม่ดี ส่วนปั๊มน้ำนั้นราคาไม่แพงครับปั๊มน้ำไฟฟ้าเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยวาล์วน้ำไฟฟ้าเนี่ยอีก เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับเป็ดเสร็จเนี่ยในส่วนของเครื่องยนต์ที่เราเก็บแบบ Pre-Safe นั้นจบไปที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เท่านั้นเอง อีกหนึ่ง request ที่ท่านเจ้าของรถเขาสั่งมาเลยนะครับ เพราะเขาอยากได้จอ Android เพราะเขาเบื่อระบบเดิมๆที่อาจจะไม่ full function เพราะคันนี้เนี่ยจอไม่ touch screen ด้วยนะครับ การทำงานทั้งหมดอาศัย trackpad กับตัวปุ่ม command ที่คอนโซลกลาง แต่ว่าหลังจากเช็คกับคุณนก Sound Station แล้วเนี่ยเจ้ารุ่นนี้นั้นที่เป็นจอยาวๆนะครับถ้าเกิดเดิมรถของท่านเป็นเข็มแบบเป็นเข็มนะฮะมีจอ Android ที่เปลี่ยนทั้งแผงและเราจะได้เข็มดิจิตอลมาด้วย แต่ แต่คลิปนี้แต่เยอะมาก คันนี้นั้น เดิมเนี่ยมาเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลมาแล้วณวันนี้เราติดตั้งไม่มีสินค้าที่เป็นจอ Android ที่เข้าไปสลับกับของเดิมได้ ดังนั้น solution เดียวที่เราจะทำได้กับคันนี้นะครับ ไม่ใช่สิ มีสอง solution solution แรกคือเอากล่อง Android นะครับ ราคา เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยเอาไปต่อ ต่อเสร็จแล้วเนี่ยหน้าจอไม่ touch screen นะฮะ พอไม่ touch screen ปุ๊บเนี่ยการใช้งานเนี่ยโอ้มันใช้ยากมาก คุณนกก็เลยให้ option ที่สองมาก็คือใส่กล่อง interface ตัวใหม่ ที่มันจะมาพร้อมกับระบบ Android ในตัว ที่เราเป็น interface เพราะว่าจะต้องเข้าไปพ่วงกับระบบจอเดิมของตัวรถที่จะสามารถทำให้ส่งสัญญาณตัวนี้ขึ้นไปบนหน้าจอได้ และกล่องนี้นะครับดีกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนจะมี interface ตัวหนึ่งกล่อง Android ตัวหนึ่งปัจจุบันนั้นเขารวมเป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็ทำงานง่ายขึ้น ทีนี้ปัญหาที่หน้าจอ touch screen ไม่ได้นะครับ การใช้งานลำบากนั้นก็มี solution ก็คือติด touch screen เพิ่ม ซึ่งในชุดนั้นจะมีทั้งหมด สอง อันครับ มันจะได้เต็มเต็มจอยาวๆ พอติดเสร็จแล้วเนี่ยหน้าจอจะสามารถ touch screen ได้ ก็เรียกว่าเป็น Android แบบ Full Function touch screen ได้ใช้งานง่ายขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลองติดแล้วเรามาลองเล่นกันดู พอตัวนี้นะครับซิมเนี่ยอยู่ที่ตัวเครื่องเลยนะฮะ เดี๋ยวสุดท้ายต้องให้ท่านเจ้าของรถนั้นซื้อซิมมา ถ้าจะใส่ซิมนะครับ เดี๋ยวค่อยให้ช่างนั้นวิ่งตามไปใส่ให้ที่บ้านบริการทุกระดับประทับใจจริงๆคุณนก ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ การใช้งานในครั้งแรกนั้นเนี่ย พอเราเข้าหน้าจอรถยนต์ใช่ไหมฮะ เราต้องการจะกลับเข้าไปใช้หน้าจอ Android ก็ กดปุ่ม back ค้างไว้ครับ จะเด้งไปเป็นหน้าจอ Android ซึ่ง สัมผัส touch คือถ้าไม่บอกนะว่าอันนี้เราแปะ touch ทับจากจอเดิมเนี่ย จะบอกเลยว่ามัน smooth มากนะครับ มันไม่มีความผิดเพี้ยนอะไรทั้งสิ้นนะฮะเนี่ยมาหมดเลยนะ ครบๆนะครับ ไม่มีผิดไม่มีเพี้ยน แล้วก็มีปุ่ม Home แบบ floating home button เหมือนของ iPhone ด้วย ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะกลับไปหน้ารถยนต์เนี่ย กดนี่ครับ ทีนี้ความ challenge ต่อมาก็คือว่าการเอาเสียงของตัว Android นั้นเข้ามาออกลำโพงเดิมของรถยนต์นั้น ตัวกล่อง interface Android ตัวนี้เนี่ยยังไม่มี เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ ถึงไม่สามารถ จะต่อกับ เอ ยู เอ็กซ์ เดิมในรถยนต์ได้ แต่เขาใช้การเชื่อมต่อเสียงนะครับด้วยบลูทูธแทน ซึ่งเขาจะมี นี่ คู่มือนะครับการใช้งานมาให้เรียบร้อย แต่เล่าให้ฟังสั้นๆง่ายๆครับ เราเข้ามาที่ตัว media นะฮะใช้ตัวนี้ Control นะครับ แหล่งสื่อบันเทิงนะฮะแล้วเราก็เลือกเป็นบลูทูธ พอบลูทูธเสร็จแล้วเนี่ยไปเชื่อมต่อกับนี่ครับ คิว คอม ดอท บี ที ดี นะฮะท่านก็จะได้ ตัวเสียงแล้วแล้วก็กดฮะไปที่ ปุ่ม back ค้างไว้ฮะปึ้งหน้าจอกลับมาเป็นปกติเป็นของ Android แล้วก็ กดใช้งานแอปฮะเปิด YouTube ซึ่งต้องบอกว่าคุณภาพนะฮะที่ได้มาเนี่ยหลังจากเราใช้จอเดิมของของตัว Mercedes-Benz เองแล้ว ติดแผ่นทัชสกรีนเพิ่มเข้าไปนั้น ตัวแผ่นเนี่ยจะออกอมฟ้านิดๆแต่ถ้าถามผมนะฮะด้วยแสงปกติตอนนี้เนี่ยตอนกลางวันนี้นะครับหรือว่าเราจะวิ่งออกเป็นบนท้องถนนทั่วไปนั้น สีแล้วก็ความคมชัดของภาพที่ได้บนจอนั้น ความรู้สึกผมคือไม่ได้ drop ลงไปเลยนะฮะแต่แน่นอนนะครับมันจะมีสะท้อนเป็นบางจังหวะบ้างนะฮะฟ้าฟ้าเนี่ยบ้างเล็กน้อย ก็ทดลองใช้ไปก่อน แต่ระยะยาวถ้าเกิดใครตามรอยไปติดตั้ง หรือว่าท่านเจ้าของรถเองเนี่ยถ้าเกิดรำคาญนั้น อาจจะต้องไปสั่งตัวฟิล์มกันรอยของคอมพิวเตอร์ ที่จะเป็นฟิล์ม anti-glare หรือว่าฟิล์มกันแสงสะท้อน ซึ่งผิวจะด้านๆนิดนึงส่วนตัวผมเองผมไม่ชอบ ก็เลยไม่ได้เอาไปติดให้ แต่ตรงนั้นน่ะติดและสามารถช่วยลดแสงสะท้อนได้ แต่คุณภาพของภาพจะ drop ลง ส่วนตัวเองผมมองว่าแบบนี้นั้นโอเคอยู่แล้ว เพราะว่า เวลาเรามองที่ไมล์ความเร็วนะครับ ถ้าเราไปจ้องที่ตัวเข็มเนี่ย แล้วก็เงยขึ้นมาขับรถนะฮะเราไปจ้องที่ตัวเข็มเนี่ย จะบอกเลยว่าคุณจะแทบไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นสีฟ้า แต่ถ้าเกิดคุณ จ้องแล้วพยายามจะอ๋อนี่ไงสะท้อนเนี่ยมันก็จะเห็นนะฮะ แต่ถ้าเราขับรถทั่วๆไปแล้วก็ เหลือบมาดู บ้างนะฮะแต่จริงๆก็ไม่ควรจะดูเนาะ แต่ว่า <laughs> เอาเป็นว่าปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเนี่ยดูเดี๋ยว มันก็ไม่ได้สะท้อนมากมายนัก การควบคุมพวงมาลัยนะฮะทำได้เป็นปกติ
ปัญหาก็คือว่าตัว
นี่เราเร่งเสียงให้ดู
เอ บี เอส นะครับไฟโชว์ก็ตอนนั้นหาอะไรไม่ได้ก็เลยขยับมาให้ช่างกอล์ฟเขาเก็บภายในก่อน
แล้วพอมันเชื่อมต่อด้วยบลูทูธเนี่ยอีกปัญหาหนึ่งที่ตามมาก็คือว่าเสียงจะช้ากว่าปากเล็กน้อยนะฮะ
เดี๋ยวพอเก็บภายในเสร็จเดี๋ยวเรา สไลด์กลับไป เก็บตัวไฟ เอบีเอสโชว์กันต่อ
ถ้าเกิดเราไม่ได้ ไปดั้งจ้องอะไรมากตอนที่เราขับรถเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันยังพอรับได้ แต่ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่ามันมี delay เล็กน้อย แต่บอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยพยายามนะครับสั่งถัวแปลงเนี่ยมาต่อช่อง ยู เอส บี เพราะจริงๆเนี่ยตัวจอมันมีปลั๊กเอ่อ สามจุดห้า มาให้ ก็ร้อยลากมานี่ครับลากมานี่ปื๊ดโผงนี้แล้วก็มาใส่หัวแปลงนะฮะพยายามจะเสียบเข้าช่องนี้ AirPods นี่หรือว่าช่องสองช่องสองช่องเนี่ยแล้วก็ ยู เอส บี เนี่ยพยายามจะใส่เข้าไปนะฮะแต่ว่า เสียงไม่ออกครับ ปัจจุบันเลยจะต้องเป็นบลูทูธไปก่อนนะฮะอนาคตเกิดมี solution ที่มันสามารถแก้ไขได้ดีกว่านี้นั้น ก็จะอัปเดตให้ท่าน เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่ง การตอบสนองต่างๆนั้นการใช้ Google Map Google Map เนี่ยค่อนข้างโอเคเลย ก็การจะกดกงกดกลับเนี่ย ด้วย ยู ไอ ของเขานะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยเราจะไม่สามารถรูดลงมาแล้วก็เป็นกด back นั้นรุ่นเราจะเป็นเมนูมากกว่า เขาจะมีปุ่ม floating home button มาให้ ก็สะดวกดีครับ ท่านเจ้าของรถยังให้ใส่กล้องบันทึกหน้าหลังเป็นของ เจ็ดสิบ ไมล์เหมือนเดิมนะครับจะเป็นกล้องบันทึกหน้า แล้วก็กล้องบันทึกหลังนะฮะ ที่จะเป็นตัว เอ ห้าร้อย ซึ่งมีระบบ เอ ดี เอ เอส นะฮะสามารถแจ้งระบุเตือนในกรณีที่มีรถด้านหน้าเบรกกระทันหันหรือว่าจอดติดไฟแดงนั่งๆอยู่เนี่ยแล้วก็ข้างหน้าเคลื่อนที่ไปแล้วเราเม่อๆอยู่เนี่ยเขาจะเตือนเรานะฮะซึ่งเจ้า เจ็ดสิบ ไมล์ เอ ห้าหนึ่งศูนย์ หรือว่า เอ ห้าร้อย เอส ที่ติดในคันนี้เนี่ยฟังก์ชันคล้ายๆกันนะฮะมีรีวิวไปสองครั้งแล้วแล้วก็ใส่ในรถไปในหลายๆคันก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะครับอันนี้พี่อาร์ตใช้ประจำอยู่แล้ว
จากนั้นเราก็มาติดฟิล์มหลังคาเพิ่มครับตัวหลังคากระจกนั้นมันร้อนก็เลยให้ติดฟิล์มเพิ่มเบ็ดเสร็จคันนี้นั้นติดจอ Android Interface ที่มี touch screen เพิ่มมาให้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทกล้องบันทึก เจ็ดสิบ ไมล์หน้าหลังนะฮะรวมติดตั้งแล้วเนี่ย ห้าพันเก้าร้อย บาท ฟิล์มหลังคา สามพันห้าร้อย บาท เบ็ดเสร็จจบที่ สามหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท
ส่วนของ body นะครับคันนี้ต้องบอกว่าสภาพเนี่ยค่อนข้างดีมีรอยครูดบ้างเล็กๆน้อยๆถือว่าไม่เยอะ แล้วก็ทางเจ้าของรถเนี่ยแก wrap สติ๊กเกอร์ใสกันรอยมาอีกทั้งนะครับมีประกันชั้นหนึ่งผมก็เลยแจ้งเจ้าของรถว่าอันนี้ผมข้ามไปไม่ได้ทำให้และในส่วนของตัวล้อเนี่ยผมตรวจสอบแล้วนะก็อยู่ในสภาพที่ดีฮะก็เลยเรียกได้ว่าคันนี้นั้นภายนอกไม่ได้เก็บสีไม่ได้เก็บล้อใดๆทั้งสิ้น ส่วนของภายในนะครับต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยกริบมากๆพวงมาลัยสวยไม่มีรอยนะครับเบาะเบอร์เนี่ยปีกไม่มีล้มสีทุกอย่างดีหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเรานำกลับไปทำความสะอาดที่ Be Clean นะครับจัดการซักพรมฟอกเบาะล้างห้องเครื่องแล้วก็ฟอกฝาท้ายให้สะอาดสะอาดจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลงในน้ำมันที่ตัวรถนะฮะลดคราบขี้ไคลไปบ้างในส่วนที่แกไม่ได้รับสติ๊กเกอร์กันรอยมาเพื่อจะได้เตรียมส่งรถ
ซึ่งในส่วนของ Car Detailing เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟอกเบาะซักพรมล้างห้องเครื่องและฟอกฝาท้ายนั้นเบ็ดเสร็จจบไป แปดพัน บาทและยอดรวมทั้งหมดในการปั้นเจ้า ดับเบิลยู สองสามแปด e coupe e สองร้อย คันนี้นั้นนับรวมในส่วนของซ่อมบำรุงเนี่ยประมาณแสนหกกว่าทำแอร์ไป สี่หมื่นแปดพัน กว่าทำเครื่องเสียงติดฟิล์มไปประมาณเกือบ สี่หมื่น แล้วก็เก็บงานในแบบ Car Detailing อีก แปดพัน บาทจบไปทั้งสิ้น สองแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ซึ่งต้องบอกว่าระบบแอร์นั้นเป็นจุดที่หนักที่สุดในการทำในครั้งนี้ส่วนอื่นๆนั้นเป็นการซ่อม Pre-Safe และในส่วนของจอ Android นั้นก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ในการใส่กล่อง interface พร้อมกับติด touch screen เพิ่มเติมเข้าไป ออกมานั้นรถตอนนี้สมบูรณ์ขับดีและ Entertainment ครบถ้วน
และนี่นะครับคือทั้งหมดของเจ้า e coupe ดับเบิลยู สองสามแปด นะเพื่อนๆคงจะเห็นแล้วครับว่าคุณควรจะซ่อมอะไรหรือว่าควรจะเตรียมเงินเอาไว้ซ่อมอะไรในราคาเท่าไหร่ โดยเฉพาะอาการที่รู้สึกว่าขับขับไปแล้วเนี่ยแอร์มันก็เย็นนะแต่เพียงแต่ว่าเย็นข้างหน้าแต่ทำไมขับไปขับมาแล้วหลังเหงื่อออกนั้นไปรื้อระบบแอร์ดูครับเหมือนคันนี้นั้นเราก็โดนแอร์ไปชุดใหญ่ส่วนพวกปั๊มน้ำวาล์วนะเป็น pre-safe นะครับในการซ่อมเพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัยให้กับท่านเจ้าของรถแต่ช่วงล่างอาจจะรอให้มีเสียงดังแล้วค่อยทำก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆมากกว่าส่วนเพื่อนๆถ้าเกิดมีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์สอบถามกันได้เหมือนเคยครับส่วนใครสนใจบริการปั้นรถนั้นก็ติดต่อมาได้ทั้งสองช่องทางเช่นเดียวกันนะฮะส่วนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม คลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาปั้นอีกนะฮะติดตามกันไว้ครับไปละสวัสดี บาย